บนประสบการณ์และความสำเร็จที่สั่งสมมานานกว่า 50 ปี การันตีด้วยรางวัลและการรับรองมาตรฐานงานก่อสร้างมากมาย ทำให้บริษัทชาญนครวิศวกรรม จำกัด ก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทก่อสร้างชั้นแนวหน้าของประเทศไทย และได้ขยายศักยภาพขอบเขตการทำงาน เป็นแบบ One Stop Service เริ่มตั้งแต่งานออกแบบ พร้อมก่อสร้างแบบเบ็ดเสร็จ Design and Build หรือ Turnkey Project โดยการใช้ซอฟต์แวร์ในการจำลองข้อมูลอาคาร หรือ BIM เพื่อให้ลูกค้าสามารถเห็นภาพรวมของอาคารและขั้นตอนการก่อสร้างได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มงาน บริษัทได้พัฒนานวัตกรรมการก่อสร้าง เพื่อช่วยประหยัดเวลา และตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้า อาทิเช่น ระบบ Precast Concrete งานผลิตโครงสร้างหลังคา PEB และ Truss ซึ่งออกแบบและควบคุมการผลิตด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล ระบบโครงสร้างพื้นลอย เพื่อช่วยให้ไม่ต้องรองานถมดิน Armor Joist สำหรับรอยต่องานเทพื้น และระบบพื้นขัดมัน หรือ Super Flat Floor กับรางวัลชนะเลิศงานขัดพื้นถึงระดับเอเชีย 3 ปีซ้อนในปี 2018 ถึง 2020 พร้อมด้วยระบบมาตรฐาน ISO 9001 14001 45001 นอกจากนี้บริษัทยังมีหน่วยงานสนับสนุนการก่อสร้าง อาทิ ฝ่ายผลิตเมทัลชีตพร้อมติดตั้ง งานผนัง Flashing เกร็ดระบายอากาศที่ได้มาตรฐานมอก.งานผลิตและให้เช่านั่งร้าน แบบเหล็ก งานเหล็กรูปพรรณ ดัด ตัด พับ เจาะ โลหะประเภทต่างๆ บริการให้เช่าเครื่องจักรหนัก และเครื่องมือต่างๆ สำหรับงานก่อสร้าง งานขนส่ง ยิ่งไปกว่านั้น บริษัทได้ขยายขอบเขตงานไปถึง งานผลิตภัณฑ์รถบรรทุกวัสดุผง ถังน้ำมันใต้ดิน 2 ชั้น ตามมาตรฐาน UL Standard จากสหรัฐอเมริกา ถังน้ำมันบนดิน และถังไซโลเก็บรักษาผงซีเมนต์ และนี่คือส่วนหนึ่งของลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราดูแลโครงการ ชาญนครวิศวกรรม จำกัด เราพร้อมมุ่งไปเพื่อความพึงพอใจของลูกค้าทุกคน